Yeah. So what?

Soo le le ke le so, so le le so mo wa, so le le so le le mo wa, soo le le ke le le so le le mo wa, sa kwaa er na kra na kra, sa kwaa er adi so na kra le le.

telemo wa sago wà ó kanaka. So, le le sọ so, le le mowa su le le ke le le sọ so, le le mowa sọ hwa. Lele le mo wa sa kwa akana kana kra sa kwa akana kana kra ma sa ke lo so le ke เลเลโมวาสควาเอกนาเกนาเกสควาเอกนาเกลนาเกลมือสกลลอดีโซกนาเกนาเกมือสกลลอดีโซกนาเกนาเกขอบคุณค่ะ ขอหนัอน้องๆขึ้นบนเวทีนะครับเพื่อที่มารับรางวัลกันนะครับแล้วไหนนี่ขอผ่านเนาะเฮล่าทัศน์้นพอก็เลยมาไม่ปราการล็กลคกแวนไครเนาะคือเนี่กว่าเก่นก็มาเนาะเลยยาโจตชดอนเนี่ยเริ่มเริ่มระกาเดอรครูเมนาว่าเทเวร์คันนี่ครูเมโอบาเนีกมาเลยครูลาสตอเซ็พาเดาะกว่าเนี้ยเ่งไดเนาะ อ่าะสิหร uh, ืบั้โพอปรีเนาะแกก็ยอมอ่าเลอออ่าเสมอใหญ่เสมอแห้งเล้ออวนดาตาเดธาเนาะตาเส้นไผ่อาจบพินเน่อ่าไฮออมเมโก้ก้าหลับพมือเนาะยืนตัวค้องลูกจะได้พอพื้นที่มาที่คนเนี่ยสามคนเดี๋ยวแม่มานะอ่เดีาวหนูยืนอ่า อ่นนผอนนอาอผู้ชายหนึ่งฟังผู้หญิงหนึ่งฟงังตาอ่านช่นองค่ะเราจะขอเรียนเชิญท่านเชลินโชติรสอนุตรกูลนะคะสอจอสอจอ เขตดท่าท 2> 2, ่าสองยางมามอบของให้กับน้องๆค่ะอ่าแบดทีบานเลอร์สอจอเนี่ยลู่อ๋อแล้วท่าสองยางเนาะห้จันทร์สิบหรือบาโบ่โอ้ห้ายี่เน,น,น,นานะโอ้ห้ายี่แห่ดินะแกไม่ต้อเลยปัญญาลืมหน้าเต้นท่าหนี่งเมตตาลุ่ยต้วยเปลี่ยกาเนาะก็คือปัญญาลืมหน้าใช่ทุกคนภาษาแฮนตัดมาเนาะตัดเลยอ่า อาตาดตเต่ที่มันเนาะขามยศารตวดวนนี่ต่นี่แต่นี่เนี่ยอามาสาใจเลยวัน่ตาอาตาเราจะกล้ามนเราบักว่าหรอเนาะไเป็นเมตแตลจอกกิโลนี่มากกือถ้าเราจะกล้ามันเนาะน้องๆเชิอเชนด้านหน้านี่หลครับแล้วก็น้องเป็นคนแทนหึงคนลุกนุกขึ้นมาเป็นคนแทนรับไอเมตแต่อี่ับไอจองหีหรอเนาะอ่าอ่ากลางวันเลยเราอ่อนเล่นนี่นาะ อ่าไม่พูดว่าบกดนดทักก่นเรืเองเรงเบสสจนเ,จนเนรอตะกบลเรเรตะกพลเลยอ่อ่าเดสจ็ดน,นะขอบพรยคสำหรับแปดนี่เนาะรับเลือครับเลือับดบอนนะขอบคุณท่านสอจเป,ป็นอย่างสูงนะคะที่มาให้มอบของขวัญให้กับน้องๆในวันนี้น,นะคะ